สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องชาวกันเหล่งด้วยนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่สามกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดความเคลื่อนไหวของเจ้ายอดศึกนะครับผู้นำกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า อาร์ ซี เอส นะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่สองกันยายนนะครับเจ้ายอดศึกนะครับออกจากกรุงเนปิดอว์เมืองหลวงของประเทศพม่านะครับ มาถึงท่าขี้เหล็กนะครับถึงที่สนามบินเมืองท่าขี้เหล็กนะครับเมืองหลวงรัฐฉานภาคตะวันออกนะครับมีพี่น้องชาวบ้านนะครับไปให้การต้อนรับนะครับที่สนามบินเมืองท่าขี้เหล็กนะครับมีการต้อนรับเจ้ายอดศึกนะครับพี่น้องชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะครับมาต้อนรับเจ้ายอดศึกนะครับที่ไปประชุมสันติภาพนะครับไปประชุมร่วมกับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับที่กรุงเนปิดอว์เมืองหลวงของประเทศพม่านะครับสามวัน ติดต่อกันนะครับในพื้นที่เมืองเนปิดอว์พี่น้องชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะครับไปรอต้อนรับเจ้ายอดศึกนะครับที่สนามบินเมืองท่าขี้เหล็กนะครับ เจ้ายอดศึกและกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า อาร์ ซี เอส นะครับจะนำพาพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับกอบกู้บ้านเมืองไล่หรือไม่นะครับเพื่อที่จะไม่ตกอยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายต่อไปนะครับ เจ้าศึกนั้นนะครับเป็นผู้ที่เข้ากลุ่ม เอ็น จี เอ หรือว่ากลุ่ม พี พี เอส ที นะครับระยะเวลา หก ปีกว่านะครับวันนี้ก็ยังไม่คืบหน้านะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับผลักความหวังไว้กับเจ้าศึกนะครับจะสามารถกอบกู้บ้านเมืองได้หรือไม่นะครับวันนี้ก็ยังมีความถามอยู่นะครับเจ้าศึกไปพบกับกองทัพพม่านะครับการที่เจ้าศึกนะครับไปพบกับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับที่กรุงเนปิดอว์เมืองหลวงของประเทศพม่าครั้งนี้นะครับ จะได้ผลประโยชน์นะครับหรือว่าจะไปตกหลุมของท่านพม่านะครับที่วางกับหลักเอาไว้นะครับ ที่ผ่านมานะครับท่านพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับมีการวางกำลังของกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับให้มาเข้า พูดคุยเจรจาสันติภาพกับกองทัพพม่านะครับในพื้นที่เมืองหลวงของประเทศพม่าเมืองเนปิดอว์นะครับก็มีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายหมู่หลายกลุ่มนะครับที่ไล่ไปเข้าร่วมกับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับมีการพูดคุยเจรจาผ่านไปแล้วรอบที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นรอบที่สองนะครับที่เจ้าศึกนั้นเดินทางไปพบกับกองทัพพม่าที่เมืองเนปิดอว์นะครับเมืองหลวงของประเทศพม่าครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับรอเจ้าศึกนั้นมีการแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับการไปพูดคุยเจรจากับทางกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายครั้งนี้นะครับไล่ข้อตกลงอะไรกันบ้างนะครับก็รอติดตามต่อไปนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับผู้นำกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับเรามาลงข่าวที่สองกันต่อนะครับมาลงความเคลื่อนไหวของกลุ่มน้องๆเยาวชนว่ากลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองคานีเขตภูมิภาคสแกงนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับ ได้ออกมาเผยแพร่ภาพนะครับมีการผลิตอาวุธ ออกมาใช้เองนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงครับในตำบลคานีนะครับสามารถผลิตอาวุธออกมาใช้เองได้นะครับก็มี ปืน อาร์ พี จี นะครับก็มีปืนอีกหลายชนิดนะครับที่กองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นสามารถผลิตขึ้นมาใช้เองนะครับวันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นก้าวหน้าไปมากนะครับมีการผลิตอาวุธใช้ไล่เองนะครับและมีการใช้โดรนเข้าถล่มฐานทัพของกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงและในพื้นที่รัฐอื่นๆครับวันนี้นะครับวันที่สามกันยายนนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนหรือว่ากลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับมีการออกมาเผยแพร่ภาพนะครับมีการผลิตอาวุธนะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ วันนี้สามารถผลิตอาวุธมาใช้เองได้นะครับไม่ต้องไปซื้อจากต่างประเทศหรือว่าไม่ต้องไปซื้อจากที่ไหนนะครับ วันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นมีการผลิตอาวุธออกมาใช้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนเล็กปืนใหญ่นะครับมีทางอาวุธหนักด้วยนะครับที่กองกำลัง พี ดี เอฟ สามารถผลิตได้เองนะครับไม่ต้องนำเงินไปซื้อจาก ประเทศอื่นหรือว่าจากกลุ่มอื่นนะครับนี่ก็เป็นความสำเร็จของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่ตำบลคานีนะครับอยู่ในเขตภูมิภาคสแกงครับ วันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ว่า วันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ พร้อมร่วมกับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับจากกองทัพพม่านั้นได้เสริมกองกำลังเข้ามาลุกลานในพื้นที่ของกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่อยู่ในเขตภูมิภาคสแกงนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับกลุ่มน้องๆ พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงครับนะครับเรามาดูข่าวต่อไปนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้หลักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่านะครับที่กำลังจะออกจากพื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้อาวุธประจำกายนะครับหลักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่านะครับใช้ทุ่นระเบิดโจมตีอีกทางหนึ่งนะครับส่งผลให้ขบวนรถทหารพม่านะครับได้รับความเสียหายหนึ่งคันนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ ได้ใช้อาวุธประจำกายยิงกระหน่ำนะครับทำให้ทหารพม่านะครับได้เสียชีวิตห้ารายนะครับได้รับบาดเจ็บอีกสี่รายครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ โจมตีอย่างหนักนะครับมีกำลังพลมากกว่านะครับส่งผลให้ทหารพม่านะครับต้องหนีเอาชีวิตรอดนะครับถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับขบวนรถทหารพม่าไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับทหารพม่าได้นำรถมาสองคันนะครับแต่ถูกโจมตีอย่างหนักได้รับความเสียหายหนึ่งคันนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกลุ่มน้องๆเยาวชนหรือว่ากลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับ วันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับสามารถผลิตอาวุธใช้เองได้นะครับมีการถล่มทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงและในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของกลุ่มน้องๆ พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับ การปะทะกันอย่างหนักวันนี้นะครับทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นปลอดภัยดีนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับที่ผ่านมาก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลและในพื้นที่เมืองย่างกุ้งนะครับเรามาดูข่าวต่อไปนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่ตำบลกาเงานะครับอยู่ในเขตภูมิภาคแม็กเวย์ครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้ปฏิบัติการนะครับใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดนะครับฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ตำบลกาเงานะครับอยู่ในเขตภูมิภาคแม็กเวย์ครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้รวมกลุ่มกันนะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดหกลูกนะครับในฐานทัพของกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวย์ครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดนะครับส่งผลให้ทหารพม่านะครับได้เสียชีวิตสี่รายนะครับได้รับบาดเจ็บสองรายครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับวันนี้ได้ปฏิบัติการใช้โดรนเข้าถล่มฐานทัพของกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวย์และในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ปฏิบัติการใช้โดรนเข้าถล่มอย่างต่อเนื่องนะครับในเวลาต่อมาทหารพม่าไม่พอใจนะครับที่ถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้ใช้โดรนเข้ามาทิ้งระเบิดในฐานทัพในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวย์นะครับ ในเวลาต่อมานะครับทหารพม่านะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนะครับเข้ามาทิ้งระเบิดสามลูกนะครับในพื้นที่ เขตภูมิภาคแม็กเวย์นะครับส่งผลให้พี่น้องชาวบ้านนะครับต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ภูเขาและพื้นที่ปลอดภัยนะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดสามลูกนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวย์ครับ ที่ผ่านมาก็มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเบย์นะครับส่งผลให้พี่น้องชาวบ้านวันนี้นะครับหลายหมื่นคนนะครับต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับมากกว่าสามร้อยหลังนะครับต้องถูกกองทัพพม่านั้นทิ้งระเบิดนะครับทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวย์ครับ ทหารพม่านะครับขณะที่พี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ประเทศพม่านั้นกำลังลำบากนะครับวันนี้ราคาสินค้าทุกรายการทุกชนิดนะครับราคาน้ำมันขึ้นสูงมากนะครับแต่กองทัพพม่าและมินอ่องหลายนั้นกำลังพิจารณาเพื่อที่จะขึ้นเงินเดือนให้กับทหารพม่าและนายพลหรือว่านายพันของทหารพม่านะครับทุกกลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มของทหารพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจนะครับที่อยู่ในกองทัพพม่านะครับกำลังจะได้ ขึ้นเงินเดือนกันทุกคนนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับวันนี้ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากนะครับทางพม่านั้นไม่มีการช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านนะครับหรือว่าไม่มีความช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านแต่อย่างใดนะครับพี่น้องชาวบ้านนั้นกำลังลำบากนะครับท่านพม่าก็จะนำงบประมาณส่วนนี้นะครับมา ช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าวันนี้นะครับมีราคาปรับสูงขึ้นนะครับทุกรายการทุกชนิดนะครับราคาน้ำมันก็สูงขึ้นมากนะครับในประเทศพม่านะครับเนื่องจากทางพม่านั้น มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับมีปัญหาเรื่องการเงินที่จะไปซื้อน้ำมันนะครับมาให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐต่างๆนะครับที่อยู่ในประเทศนี้นะครับทางกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับมีแผนการชัดเจนนะครับเพื่อที่จะขึ้นเงินเดือนให้กับทหารพม่า หรือว่านายพันหรือว่านายพลของทหารพม่านะครับผู้มีอำนาจทุกคนนะครับที่อยู่ในกองทัพพม่านะครับเพื่อจะไล่ยึดอำนาจอยู่ด้วยกันไปยาวนานนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองหลวงของประเทศพม่านะครับกรุงเนปิดอว์นะครับมีรายงานข่าวออกมาว่า ทางกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับกำลังพิจารณาเพื่อที่จะขึ้นเงินเดือนให้กับทหารพม่าและผู้มีอำนาจทุกคนนะครับที่อยู่ในกองทัพพม่าน้องชาวบ้านนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับจากการมายึดอำนาจของกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับวันนี้กำลังจะได้รับความเดือดร้อนอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านพม่าจะนำเงินภาษีของพี่น้องชาวบ้านนะครับไปขึ้นเงินเดือนให้กับพรรคพวกของตัวเองนะครับเพื่อที่จะมีอำนาจด้วยกันต่อไปนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับในพื้นที่กรุงเนปิดอว์เมืองหลวงของประเทศพม่าครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ